สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ n8n Workflow นะครับสำหรับเช็คสลิปนะฮะ เคสตัวอย่างของผมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเคสจริง ๆ ที่ผมใช้เลยนะฮะตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ แล้วผมเนี่ยก็ให้คนที่สนใจเนี่ยนะครับเข้ามาสมัครผ่านตัวของ Google Form นะครับ ตัวของ Google Form เนี่ยถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ยเราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่า Google Form นะฮะเวลาที่มีใครมาสมัครนะครับ หรือว่ามากรอกข้อมูลเนี่ยข้อมูลทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ใน Google Sheet ถูกไหมครับ ตัวนี้เป็น Google Sheet นะครับ อันนี้เป็น Data เป็น Mock up Data นะครับ ก็จะเป็นอีเมลผมหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวของสลิปที่เก็บเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นสลิปจริงๆนะ จากคนที่มาลงทะเบียนจริงๆ แต่ว่าอันนี้ผม duplicate มานะครับ ก็จะมีหลากหลาย เรียกว่าเป็นสลิปจากหลากหลายแบงค์นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะต้องมาเช็คสลิปใช่ไหมครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยหลังจากที่ Google Form นะครับ เก็บข้อมูลของเรา นักเรียนของเราหรือว่าคนที่มาลงทะเบียนเนี่ยไว้ใน Google Sheet แล้วเนี่ยนะฮะ ตัวเราเนี่ยนะครับหรือว่าทีมงานเนี่ยก็ต้องมาคอยเช็คนะครับว่าสลิปไหนเป็นสลิปจริงสลิปปลอมนะครับอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็ใช้เวลาแล้วก็ทำให้เราเสียเวลานะฮะทำให้เราเสียเวลา ซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างระบบ n8n เพื่อเข้ามาเช็ค นะฮะเข้ามาเช็คตัวของสลิปตรงนี้นะครับพอเช็คเสร็จแล้วนะฮะถ้าเกิดเช็คแล้วเนี่ยผ่านก็สามารถที่จะทำการส่งอีเมลรายละเอียดคอร์สเรียนนะครับอย่างของผมเนี่ย ผมจะเป็นคอร์สเรียน AI Lip Sync Animation นะครับซึ่งจะเป็นคอร์สเรียนแบบ Zoom เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีการตรวจสอบสลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะให้ n8n เนี่ยส่งอีเมลไปให้ ลูกค้านะครับหรือว่านักเรียนที่ลงทะเบียนเข้ามาได้เลยทันที โดยที่ผมไม่ต้องเข้ามา เช็คอะไรไม่ต้องเข้ามาดูอะไรเลยนะครับแล้วถ้าเกิดตัวไหนมี error ดูตัวไหนเนี่ยมีการอัพ สลิปปลอมนะครับหรือว่าใส่สลิปผิดนะเราไม่เรียกว่าสลิปปลอมแล้วกันอาจจะมีคนแบบกดรูปผิดนะฮะไปเป็นรูปที่ส่งเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เป็นสลิปแต่ว่าเป็นรูปภาพหรืออะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเงี้ยนะครับมันก็จะเก็บบันทึกนะครับว่าอาจจะเป็น status เนี่ยอาจจะไม่ใช่ complete นะครับอาจจะเป็น fail หรือว่าอาจจะเป็น problem อะไรต่างๆ เราสามารถตั้งได้ จากนั้นเนี่ยเราค่อยมาเช็คนะครับในตัวของที่มันมีปัญหานะฮะตัวไหนมีปัญหาก็ค่อยเข้ามาเช็ค ซึ่งมันจะเป็นส่วนน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นแบบฟอร์มนะครับ Google Form นะผมจะไม่ลงรายละเอียดใน Google Form นะครับคิดว่าใครๆเนี่ยก็สามารถที่จะสร้าง Google Form แล้วก็บันทึกลงใน Google Sheet ได้ไม่ยากนะครับ พอบันทึกใน Google Sheet นะฮะเราก็จะให้ n8n นะครับเป็นระบบ Workflow ที่จะเข้ามาเช็ค ตัวของ Google Sheet ตัวนี้นะครับ แล้วก็เช็คว่า ตัว สลิปเนี่ยนะครับมันถูกต้องหรือเปล่านะฮะเข้ามาที่ n8n ของเรานะครับนะฮะเราจะมาเริ่มทำ n8n กันนะครับอ๋อก่อนที่จะมาเริ่มสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงนะ เราจะใช้ node นะครับ node ตัวหนึ่งที่เป็นของ EasySlip นะครับ EasySlip เนี่ยนะฮะเป็นเว็บไซต์ที่เขาจัดการเรื่องของการเช็คสลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาผูกไปทำเรื่องกับแบงค์เนี่ยผูกระบบเข้ากับแบงค์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ API นะครับจากตัวของ EasySlip เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็เรื่องของราคานะครับ เรื่องของราคานะ ราคาเขาก็ถูกมากฮะ ราคาถูกมาก ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจ่ายอยู่ 90 บาทนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูอีกแบบทีหนึ่งนะฮะ เข้าสู่ระบบแล้วกันเนาะ เริ่มต้นทดลอง ผมเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะ คือระบบตรงนี้เนี่ยง่ายมากนะครับ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเติมเงินนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวแพ็กเกจนะครับ ผมใช้แพ็กเกจตัวนี้ฮะ 99 บาทต่อเดือนนะครับ ตรวจสอบได้ 250 ครั้งนะครับ สามารถที่จะไป request API เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบสลิปเนี่ยได้ 250 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะฮะ วิธีการนะครับ เราเติมเงินให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เติมเงินเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นวิธีการเติมเงินนะ เขาก็จะมีการเติมเงินนะฮะ เติมเงินเสร็จแล้วก็เลือกสินค้าครับ ผมก็ซื้อตัวนี้นะฮะ ซื้อตัวนี้ พอซื้อเสร็จเนี่ยเขาจะมีการให้เราตั้งร้านค้านะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 2 ร้านค้า แต่ว่า Active อยู่ตอนนี้เป็น n8n ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กดดูร้านค้าได้นะครับ ก็จะมีจำนวนการ Request นะครับ ว่าเราเช็คสลิปไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีการใช้งาน API นะฮะ ตรงนี้เป็น API นะครับ แล้วก็มี API key ตรงนี้ที่เราสามารถที่จะ Copy เอาไปใช้ในตัวของ n8n ได้แบบง่ายเลยนะครับเรากลับเข้ามานะฮะในตัวของ Check Slip นะครับ Check Slip ในตัวของ n8n นะฮะตอนนี้ผมตั้งชื่อโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ Check Slip แล้วก็ send email ด้วยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะฮะผมก็จะใช้วิธีการเช็คด้วย trigger ตั้งเวลานะครับ ผมจะตั้งเวลาในการเช็คนะฮะ ก็คือตั้งเวลาไว้เลยแล้วก็มันทยอยเช็คนะฮะ เช็คเสร็จแล้วทีเนี้ยถ้าผ่านก็ให้เขาส่งอีเมลไปเลยนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ ตัวของ trigger ที่เป็น schedule นะครับ schedule trigger นะครับ ในการตั้งเวลานะ ตอนนี้เราอาจจะตั้งเวลาเป็นทุก ๆ 5 นาทีก็ได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รับสมัครนะครับ ก็อาจจะมีคนสมัครเข้ามาบ่อย ก็ให้เขาเนี่ยเช็คทุก 5 นาทีก็ได้นะฮะ ก็ไม่ได้โหลดเซิร์ฟเวอร์จนเกินไปนะครับ เช็คทุก 5 นาที ถ้ามีรายการใหม่นะครับเข้ามาก็ให้ทำงานนะฮะ ถ้าไม่มีรายการใหม่เข้ามา เขาก็จะหยุดแค่เช็คนะครับ หยุดแค่เช็คว่ามีรายการใหม่เข้ามาหรือเปล่านะฮะ ตัวต่อไปนะครับเราจะเพิ่มนะฮะตัวของ Google Sheet นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเข้าไปอ่านว่า Google Sheet เนี่ยมีอัปเดตหรือเปล่านะครับ ก็เป็น Google Sheet นะฮะแล้วก็ทำการ get row in sheet นะครับ ก็ไปอ่านข้อมูลมาก่อนนะฮะตัว Google Sheet ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ของผมจะเป็น example นะครับ of AI Lip Sync Animation Course นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็เลือกชีตนะครับ เลือกชีตให้ถูกนะฮะเลือกชีตให้ถูกแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยดูแล้วเนี่ยยังงงๆนะครับ สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ ผมมีคอร์สเรียนอยู่ก็สอนตั้งแต่basic เลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะไปไวหน่อยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปนะ ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลด workflow แล้วก็ทำตามนะครับ แก้ไขตามได้เลยนะฮะตัวนี้มันก็คือ ตัวของ Google Sheet ที่ผมเนี่ยทำเอาไว้นะครับ เป็น Google Sheet ตัวเดียวกับที่ แบบฟอร์มนะฮะ Google Form เนี่ยเวลามีคนลงทะเบียนแล้วเขาก็จะบันทึก แต่ว่าตัวนี้ผม duplicate มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีเมลเป็นของผมหมดเลยนะครับ แล้วก็ชื่อเป็นของผมหมดเลย นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะ เพิ่มนะฮะเพิ่มตัวของ คอลัมน์ตัวนี้นะฮะเป็น status นะครับเพื่อที่จะเช็ค status ว่าตัวเนี้ยเช็คหรือยังนะฮะ complete แล้วก็ส่งอีเมลหรือยังนะครับ มัน fail หรือเปล่านะครับ มันเป็นรูปอื่น มันไม่ใช่เป็นสลิปที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันก็จะ fail เสร็จแล้วทีเนี้ยไอ้ตรงที่มัน fail เนี่ยเราก็ใช้คนเข้ามาเช็คนะครับ ก็จะใช้เวลาน้อยลงไปเยอะเลยนะฮะ อ่ะกลับมาดูครับตรงนี้ผมก็จะฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์เราจะฟิลเตอร์ดูที่คอลัมน์ status นะครับ status เนี่ยถ้าเป็นค่าว่างแสดงว่ายังไม่มีการตรวจสอบนะครับ ก็จะให้เขาเนี่ยมาตรวจสอบที่เป็นค่าว่าง ตอนนี้เป็นค่าว่างหมดเลยนะครับ แสดงว่าทุกๆ 5 นาทีจะมีการเช็คทุกตัวนะฮะทีละตัวทีละตัวนะครับ ตัวไหนที่เช็คเสร็จแล้วจะเป็น complete หรือว่าเป็น fail นะฮะ มี 2 ค่า fail ก็คือเช็คแล้วมันผิดนะครับ มันไม่ใช่เป็นสลิปที่ถูกต้อง หรือว่ามันเป็นรูปอื่นเข้ามาเนี่ย มันก็จะกลายเป็น fail นะฮะ ถ้าเกิดมันถูกต้องแล้วมันก็จะเป็น complete นะครับ แล้วก็ส่งอีเมล ทีนี้นะครับตัวนี้นะ เวลาที่มันเช็คแบบนี้นะครับ เราลองกด execute step ดูนะครับ เขาจะเก็บมาหมดเลยนะฮะ ตอนนี้มันจะมีอยู่ 40 รายการนะครับ มันก็จะออกมาทั้งหมด 40 รายการเลย เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะเนี่ยนะครับ 43 รายการนะ ก็มาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะเช็คทีละตัวนะครับ เราไม่อยากที่จะเช็คทั้งหมดทีเดียวนะ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องในการส่ง API ไปเช็คสลิปทั้งหมดแบบทีเดียวเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ผมก็จะทำการนะฮะ เลือก option ตรงนี้นะครับ เลือก option เสร็จแล้วก็เลือก return only first matching row นะครับ ตัวล่างสุดนะฮะ คือเปิด toggle ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เขาเข้าไปนะครับ หาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย 40 กว่ารายการเนี่ยนะครับ ที่มัน status มันเป็นค่าว่าง เขาจะเลือกเอาค่าเดียวนะครับ ค่าล่าสุดค่าเดียวเนี่ยมาทำงานก่อนนะฮะ เนี่ยนะครับเขาก็จะเลือกค่าล่าสุดค่าเดียวนะครับ มาทำงานก่อนนะฮะ ก็คือค่าล่าสุดด้านบนนะฮะ คือค่านี้นะครับ ตอนนี้เป็นค่านี้นะฮะ ก็จะเป็นของแบงก์ K-Bank นะครับ สลิปเป็นของ K-Bank นะฮะ เนี่ยนะฮะก็จะมีรายการเดียวนะครับ ดูจาก table ก็ได้ฮะมารายการเดียวละเมื่อกี้มันมาทั้งหมด 43 รายการนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอเปลี่ยนเน็ตนิดหนึ่ง เหมือนกด execution เสร็จแล้วทีนี้มันค้างนะครับ ตัวนี้ setup ง่ายมากนะครับ setup ไม่ยากเลยนะฮะเพราะว่าตัวของ Silk Slip เนี่ยตัวของ Slip Easy Slip นะฮะผมเรียกผิดตลอดเลย ตัวของ Easy Slip เนี่ยนะครับเขามี node ของเขาเลยนะฮะเป็น custom node ที่เรียกว่า Publish เรียบร้อยแล้ว สามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น data เป็น data slip แล้วกันนะครับ เป็น data slip จากนั้นนะครับผมก็จะตอนนี้มันได้ข้อมูลมาแล้ว เดี๋ยวกด execute อีกทีหนึ่งมาข้อมูลมาแล้วนะครับ แบบนี้นะ ผมก็จะตอนนี้ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับ เราสังเกตเป็น schema นะ ค่าที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีอัปโหลดสลิปชำระเงินจำนวน 390 บาท มีชื่อนามสกุลด้วย ซึ่งมันเป็นค่าตัวแปรที่มันเป็นภาษาไทยนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ ผมจะใช้ตัวของ edit field นะครับ หรือว่า set นะเข้ามานะครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น data input แล้วกันนะฮะ ก็คือจะให้เขาเนี่ยทำ input ใหม่เข้ามา แล้วก็ผมจะต้องการอีเมลใช่ไหมครับหนึ่งตัวลากเข้ามาไว้ในช่องนี้ได้เลยนะครับ ชื่อนามสกุลนะฮะ แล้วก็ slip slip ตัวนี้นะครับ slip ตัวนี้ เดี๋ยวตรงนี้เป็นอีเมลนะ เป็นอีเมลอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น name นะ name แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น slip นะครับ slip ผมก็จะตั้งชื่อตัวแปรใหม่นะฮะ slip นะครับ เสร็จแล้วก็กด execute step เราก็จะได้ค่ามา 3 ตัวนะครับ ค่าใหม่นะครับ เป็นอีเมล name แล้วก็ slip นะฮะ อันเนี้ยง่ายกว่านะฮะ ดูง่ายด้วย ถ้าเกิดเป็นแบบชื่อยาวๆแบบนี้บางทีมันก็จะไม่เรียบร้อยนะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ เป็น data input นะ ทีนี้ค่าที่เราได้มานะครับ email name แล้วก็ slip นะฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับผมจะส่งเข้าไปนะฮะเช็คสลิปนะครับในตัวของ easy slip นะครับ บวกนะครับ กดบวกนะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะ easy slip เห็นไหมครับ พิมพ์ easy เนี่ยขึ้นมาเลยนะฮะ easy slip เนี่ยเขาจะมีเป็น node สำเร็จมาให้เลยนะฮะ สะดวกมาก เราก็เลือกได้เลยครับ ทีนี้พอกดเลือกเขาก็จะมีหลายตัวให้เลือกนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยตัวของสลิปของเราเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าสลิปของคุณเนี่ยจะเช็คแบบไหนนะ เป็น image นะครับ เป็น base 64 เป็น URL นะครับ เราลองมาดูในตารางของเราครับ ตัวของสลิปของเราตอนนี้เนี่ยมันถูกเก็บอยู่ใน Google Drive นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มันจะมีลิงก์นะครับ มันจะมีลิงก์ตัวของสลิปเนี่ยให้เราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกนะครับเป็นแบบ URL นะ URL ก็คือ URL ภาพแล้วก็ส่งเข้าไปเนี่ยให้ระบบเอาไปตรวจนะครับ เลือกเป็น verify by URL a bank slip นะครับ กดตัวนี้นะฮะเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาเห็นไหมครับ สวยงามเลยนะฮะแล้วก็ง่ายมากนะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะก็ตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ให้เรานะฮะถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยเราเข้ามานะครับ เราจะยังไม่มีตัวของ ตัวของ API ตรงนี้นะครับ ให้กด create new credential นะครับเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราเอา access token มานะครับ access token เนี่ยก็คือหน้านี้ฮะ ถ้าเกิดเราทำการจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูร้านค้าของเรานะฮะที่เรา set up ไว้นะครับ set up ร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีการใช้งาน API นะครับ กดใช้งาน API แล้วก็ Copy นะครับ Copy API ตัวนี้มาได้เลยนะ ผมก็จะทำการ Copy API มานะครับ จากนั้นเอามาใส่ที่นี่นะครับ เอามาใส่ที่นี่แล้วก็กด Save ได้เลยนะ กด Save ได้เลย แต่ว่าพอดีผมทำไว้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะมีตัวของ Credential EasySlip Account เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ Image URL ตอนนี้เรามีตัวของ Slip ใช่ไหมครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็น ลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ ซึ่งลิงก์ตรงนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ เป็นลิงก์ของตัว Google Drive นะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ ผมเอาลิงก์ใส่เข้าไป เราลองกด execute step ดูครับว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานไม่ได้ครับ มันใช้งานไม่ได้ เขาก็จะบอกนะฮะว่ามัน error อะไรนะครับ เพราะว่าลิงก์ที่เราได้มาแบบนี้นะครับ ได้มาที่บันทึกลงไปตรงนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นลิงก์ที่เปิดดูได้นะครับ เป็นลิงก์ที่แบบสามารถที่จะเปิดดูได้เลยนะฮะ มันไม่สามารถที่จะผ่าน API เข้าไปเปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาจัดการนะครับลิงก์ตรงนี้ใหม่ เดี๋ยวผมจะ copy ลิงก์ตรงนี้มาก่อนนะฮะ ให้เราเห็นนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ลิงก์เก่านะครับ คือลิงก์ใหม่เนี่ยเราจะต้องใช้เป็นแบบนี้ครับ รูปแบบนี้นะฮะ UC แล้วก็ question mark นะครับ แล้วก็ export เท่ากับ download นะฮะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เท่า ID เท่ากับนะฮะ ตรง xxx ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเอา ID ตรงนี้ครับ มาใส่ที่นี่ มันจะต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดแบบดูแล้วเนี่ยมันแบบเอ้ยมันยากเกินไปนะครับ เราอาจจะมาทำตรงนี้ก็ได้นะ ก็มาทำการนะครับ บันทึกตรงนี้เนี่ยให้มันเหลือแค่ตัวของ ID ก็ได้ Google Drive ID นะครับ ซึ่งมันก็จะมีงานให้เราเพิ่มอีกนะครับ แบบนี้มันก็ไม่เหมาะกับการที่จะเป็น automation นะ ต้องมานั่งลบต้องมาอะไรแบบนี้ เพราะปกติเวลาที่เขาบันทึกเขาจะบันทึกมาเป็น URL แบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำแบบนี้ฮะผมอาจจะเปิดตัวของ ChatGPT นะครับขึ้นมานะ เดี๋ยวเราเปิด ChatGPT ขึ้นมา แล้วก็เรารู้รูปแบบใช่ไหมครับ เรารู้รูปแบบว่าเราเนี่ยต้องการให้มันเหลือแค่นี้นะฮะ เราต้องการให้มันเหลือแค่Drive ID นะ เหลือแค่ ID ที่จะส่งเข้าไปนะครับ ID ของภาพที่จะส่งเข้าไป ผมก็จะทำการนะครับแคปตรงนี้มานะฮะ image นะครับตัวนี้ แล้วผมก็จะเอามาที่ ChatGPT นะ ผมไปที่ Buddy Buddy ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมทำขึ้นมาให้กับนักเรียนใช้นะครับ พวกเราสามารถที่จะไปถาม ChatGPT ตัวไหนก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นGemini Claude ได้หมดนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องบอกหน่อยนะครับ เราเอาภาพลงไปนะ เสร็จแล้วทีเนี้ยบอกว่า ผมต้องการ ตัด เนื้อหา ที่ ผมต้องการตัด URL ให้เหลือ แค่ ID นะครับ แล้วอยู่ในรูปแบบ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ มานะฮะ มา ช่วยผมจัดการตัวแปรหน่อย ตัวนี้ผมอาจจะต้องอธิบายเขาอีกนิดนึงนะ ว่าผมต้องเอาตัวเนี้ยมาเป็นเท่ากับนะครับ เนี่ยเท่ากับ แชทนะครับ <coughs> แบบนี้พวกเรางงไหมฮะ ก็คือถ้าเกิดไอตัวเนี้ยนะครับ ตัว JSON slip ตัวเนี้ยมันโดนตัดนะครับ ตัดข้อความ ด้านหน้าออกให้หมดนะครับ มันก็จะเหลือแค่อะไรฮะ เหลือแค่ตัวของ ID นะครับ ตัวของ ID ของ Google Drive นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะอ้างอิงภาพได้นะครับ เรากลับมาดูครับว่าเขาจะช่วยเราได้ไหมนะฮะ ลองดูสิครับ ช้าหน่อยนะฮะ ตัวของ ChatGPT ช่วงนี้ ถ้าคุณต้องการแสดงผลลัพธ์ในรูปแบบ นี่ครับ เขาก็จะทำมาให้ฮะ แบบนี้เลย เนี่ย JSON slip ใช่ไหมครับ เขาจะเพิ่มตัวนี้ให้ฮะ match เสร็จแล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยก็คือการที่มันตัดค่าด้านหน้าไปนะครับ ผมจะ copy แค่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็วิธีอื่นผมก็จะไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ได้ไหม เห็นไหมครับว่าเราได้ URL ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น URL ที่สามารถที่จะส่งเข้าไปได้ ส่งเข้าไปเช็คได้นะครับ เหมือนกับที่เราต้องการเลย ทีนี้เราลองดูครับว่า execute step ได้ไหม ได้นะครับ ได้ เราลองสังเกตตรงนี้ฮะ นี่นะครับ match all branch ตัวนี้นะครับ1 item แล้วก็ not match นะครับ not match ก็คือตรวจแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นสลิปจริงๆนะครับ หรือว่ามันโดนสร้างขึ้นมา หรือว่ามันเป็นภาพเป็นอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับสลิป มันจะออกมาเป็น ไม่ถูกต้องนะครับ มันจะมีถูกต้องกับไม่ถูกต้อง match กับไม่ match นะ ตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดครับว่าใครนะครับเป็นคนที่ส่งเงินเข้ามานะครับ แล้วธนาคารที่รับคือธนาคารอะไร ตอนนี้เป็นธนาคารออมสินใช่ไหมฮะ GSB นะครับ ชื่ออะไรฮะ นายอัครเดชก็ชื่อผมใช่ไหมครับ แล้วก็มียอดด้วยนะครับ มียอดนะฮะ ทีนี้เราลองกลับมาดูครับ ตอนนี้เขามีเรียกว่าเป็น output นะครับ ออกมา 1 ตัวนะฮะ output ออกมา 1 ตัว ก็คือ output ที่มันเช็คแล้วเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราได้ output ตรงนี้มาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดแล้วก็ส่งอีเมลได้เลยนะครับ ก็บวกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็เอา Gmail มาเพิ่มนะฮะ Node Gmail Node Gmail แล้วก็ส่งรายละเอียดของคอร์สเรียนนะ เป็น send a message แบบนี้ได้เลย ถูกไหม เห็นภาพชัดๆนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเบื้องต้นแบบนี้มันใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากที่จะให้เขาเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมีการส่งสลิปที่มันเป็นสลิปที่มันถูกต้อง มันเป็นสลิปที่เราโอนเงินไปค่าก๋วยเตี๋ยว ค่า LINE MAN ค่า Grab อะไรแบบนี้นะครับ มันก็ส่งมาแล้วมันก็เช็คได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะอยู่ในเงื่อนไขว่ามัน match นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ EasySlip นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเขามีนะฮะเขามีตัวของฟิลเตอร์ด้วยนะครับฟิลเตอร์นะ ทีเนี้ยไอการฟิลเตอร์เนี่ยเราก็คือว่าเวลาที่เราให้ตัวของ เลขบัญชีใช่ไหมครับหนึ่งก็คือเราให้เลขบัญชีเป็นธนาคารออมสินนะฮะแล้วก็ชื่อของเรานะครับชื่ออะไร เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะฟิลเตอร์นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ความถูกต้องมากยิ่งขึ้นได้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับผมจะ filter receiver bank code นะครับ bank code ตอนนี้นะครับ เราเลือกได้นะ ของผมเนี่ยมันเป็นผมให้ คอร์สเรียนเนี่ยนะครับผมให้แค่ในตัวของธนาคารออมสิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่ส่งสลิปมาเป็นธนาคารอื่นเนี่ยมันจะไม่ match ทันทีนะครับ แสดงว่าเขาอาจจะปลอมหรือว่าอาจจะมั่วมาได้ หรืออาจจะกดผิดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคิดในแง่บวก เลือกออมสินนะครับ จากนั้น add option อีกตัวหนึ่ง receiver name นะครับ ก็คือเป็นชื่อผมนะ อย่างเงี้ยเราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเขาจะมีชื่อผมอยู่นะครับ ผมก็จะใส่ชื่อผมเข้าไปฮะ ใส่ชื่อผมเข้าไปนะครับ match อยู่ 2 อย่างนะครับ ธนาคารนะครับกับชื่อเนี่ยเราลองดูฮะ กด execute step นะครับ อันนี้ผมก็ลองอีกรอบก็จะเสียเครดิตอีกรอบหนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือถูกต้องนะครับ สามารถที่จะระบุได้นะครับ ระบุได้ ทีนี้ send message นะครับ เข้าไปนะครับ อีเมลนะฮะ อีเมลนะครับ เราก็มาดูครับ อีเมลมันก็จะอยู่ที่ตัวของ data slip นะ หรือไม่ก็มาที่ data input ก็ได้นะครับ อีเมลนะฮะ เราก็เลือกส่งอีเมลให้กับนักเรียนนะครับ ที่มาลงทะเบียนนะฮะ เสร็จแล้ว subject เนี่ยผมก็อาจจะบอกว่า คอร์สเรียนลิงก์เข้าเรียนก็ได้นะครับ ลิงก์เข้าเรียน Workshop Zoom ของคุณ พร้อมแล้ว อ่ะ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ message นะครับ message ผมก็จะ เอาตัวอย่าง message มานะครับ ก็อาจจะเป็นการทำเป็นแบบ HTML ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัวหนังสือก็ได้ อันนี้ผมก็จะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ลิงก์เข้าเรียนของคุณพร้อมแล้วนะครับ คุณสามารถเข้าเรียนได้ทาง นี้นะครับ ผมก็จะ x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  ไป เอาแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราทำจริงๆ ก็อาจจะเป็น HTML ให้มันสวยๆ นะครับ ทีนี้ เราก็กด execute step ดูสิครับว่ามันมีอีเมลส่งเข้ามาไหม ตัวนี้ครับเขาก็จะบอกว่าลิงก์เข้าเรียน workshop นะครับ Zoom ของคุณพร้อมแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทางนี้ ก็จะเป็นการส่งอีเมลมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ให้นักเรียนที่ลงทะเบียนได้เลยนะครับ แบบนี้ ระบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมีการเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวของ Google Sheet นะครับ เวลาที่มันไม่ match นะเขาส่งอย่างอื่นมา ผมจะให้เขาเนี่ยนะครับ บันทึกไว้ด้วยนะครับว่ามันไม่ผ่านมัน fail นะครับ Google Sheet นะ ผมก็จะทำการ update row in sheet นะครับ แล้วก็เลือกชีตนะครับ เป็นตัวเดิมเลยนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกชีตให้ถูกนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ตัวที่ match นะครับ ผมจะเลือกเป็น status เลือกเป็น time stamp คือตัวของ Google Sheet ของเราเนี่ยนะครับ เนี่ยมันเก็บเวลามานะ มันไม่ได้เป็น number นะครับ มันเก็บเวลา record มา ผมก็จะอาจจะอ้างอิงจากเวลานะครับ เวลาที่จะอัปเดตนะฮะ เวลาที่เราจะอัปเดตตัวของ Google Sheet นะ จากใน Node ผมก็จะเลือกเป็น time stamp แล้วกันนะครับ ก็เลือกจากเวลาที่มันเข้ามานะฮะ time stamp อยู่ใน data slip ใช่ไหมครับ time stamp นะครับ เอา time stamp เนี่ยเป็นตัว match นะครับ ถ้า time stamp ตัวนี้นะครับ มันจะเขียน status ว่า fail นะครับ ผมก็จะ failed นะครับ ก็คือจะให้ fail นะฮะ จะให้ระบุเข้าไปตรง status นะครับ ตรงนี้นะว่า fail เพื่อที่เราจะได้เข้ามาเช็คได้นะครับ ว่าคนไหน fail มีปัญหาอะไร เราจะได้เข้าไปดูภาพนะครับ ไปดูภาพว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดตัวนี้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ได้แล้วแบบนี้นะครับ ก็จะตั้งชื่อเป็น update fail นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งครับ จะ duplicate ตัวนี้มาเลยนะฮะ ถ้าส่งอีเมลแล้วนะครับ ก็ให้อัปเดต ตัวนี้เป็น update complete นะ update complete นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ status เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น complete นะครับ หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าตัวนี้ได้ทำการส่งอีเมล แล้วก็เช็คทุกอย่างแล้วถูกต้องนะครับ เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะฮะ setup เหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะบันทึกเป็น complete กับบันทึกเป็น fail นะฮะสองตัวแบบนี้ จัดไว้นิดนึงนะครับ save นะฮะทีนี้เราลองดูนะครับว่าตัวที่2นะฮะ ตัวที่2เนี่ยคือสลิปตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ สลิปตัวนี้เป็นตัวจริงๆนะที่มีคนเข้ามา ลงทะเบียนจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าผมเปลี่ยนแค่อีเมลกับตัวของชื่อนามสกุลนะครับ เพื่อที่จะปิดไว้เฉยๆนะฮะ อันนี้เราลอง run ต่อครับว่าถ้าเกิดตอนนี้มันใช้งานได้แล้ว เราลอง run ดูนะ ตัวแรกมันเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวผมขอแปะตัวแรกไว้ก่อน อ๋อเมื่อกี้ก็ลืมกดต่อนะครับผม ตัวนี้เป็น complete ไปแล้วแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวลองตัวที่2กันต่อ กดได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวที่2กัน <coughs> เขาก็ไปเช็คต่อนะครับ ไปเช็ค ตามเงื่อนไขนะฮะ ตัวนี้ก็ผ่านนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะไปบันทึกนะฮะ บันทึกว่า complete เห็นไหมครับ complete ทีเนี้ยไอ้ตัวนี้เราก็ดูว่ามันก็น่าจะเป็นของจริงแหละนะครับ เนี่ยนะฮะ ของจริงนะครับ แล้วก็ผ่านนะฮะ บันทึกเรียบร้อยนะครับ บันทึกเรียบร้อย ตามเงื่อนไขนะฮะ ต้องโอนมาที่ธนาคารออมสิน แล้วก็เป็นชื่อนี้เท่านั้นนะ ชื่อบัญชีนี้เท่านั้น ถ้าเกิดส่งมาแล้วโอนไปที่อื่นเนี่ย ก็จะไม่เข้าเงื่อนไข ทีนี้เดี๋ยวผมจะหานะครับ ตัวชีตตัวของอะไรเอ่ย ตัวของสลิปนะ สลิปสักตัวหนึ่ง สลิปที่ไปกินกาแฟมาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมส่งสลิปเข้าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมส่งสลิปเข้าไปนะฮะตัวสลิปตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้นิดนึงนะครับสำหรับตัวของ Google Drive นะฮะโฟลเดอร์ที่เราเก็บสลิปเนี่ยเราต้องแชร์นะครับ เราต้องแชร์เป็นแบบนี้นะฮะแบบที่มันแบบ anyone with the link แล้วก็เป็น viewer นะครับเป็น viewer เพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับมันจะมองไม่เห็นภาพนะฮะระบบจะมองไม่เห็นภาพเมื่อกี้ตัวไหนเอ่ย60 บาทเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มานะครับ เอาตัวนี้มา โอ้ยทำไมยาวจัง ใช่ปะเนี่ย Copy link copy link มานะครับ แล้วก็เอามาใส่แทนตัวนี้นะครับ ตัวที่3นะ เดี๋ยวลบตัวที่3ไปก่อน แล้วก็เอาตัวที่3ตัวนี้มาใส่ลิงก์ไม่เหมือนกันอีกนะฮะ ได้ไหม น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเอาลิงก์ให้เหมือนกันดีกว่า เดี๋ยวกลัวไอ้ตัวที่ตัดมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ เอา ID มา เดี๋ยวผมจะทำให้เหมือนกับมีการลงทะเบียนมาจริงๆนะครับ มันจะเป็นลิงก์แบบนี้เนาะโอเค เอามาแทนตัวนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูครับว่าถ้าเกิดมันเป็นไม่ตรงนะฮะ ถ้ามันเป็นสลิปไม่ตรงเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ เราก็กดนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยก็จะเข้าไปทำการเช็คนะฮะ match หรือไม่ match ครับ มันควรจะไม่ match นะอย่ามั่วอย่ามั่วนะครับไม่ match จริงๆ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปบันทึกว่าเป็น fail นะฮะเนี่ยฮะเขาก็บันทึกเรียบร้อยนะครับ ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ผ่านนะครับ ทีนี้คนก็ต้องเข้าไปเช็คครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอะไรนะ กดเปิดเข้ามานะครับ มาดูรูปซิอ้าว60 บาท แล้วมันไปร้านกาแฟนะครับ มันเป็นไอ้ตัวสลิปจ่ายร้านกาแฟเนี่ยบางทีเขาอาจจะใส่มาผิดนะ ไม่ได้มีเจตนาจะใส่มาผิด ทีนี้เราลองเข้าไปดูครับ เนี่ยเราตั้งไว้ใช่ไหมครับว่ามันจะต้องเป็นธนาคารออมสิน GSB นะครับ ชื่ออัครเดช ชื่อเนี่ยอัครเดชจริงไหม ก็จริงนะครับ แต่ว่าแบงค์เนี่ยมันไม่ใช่ เห็นไหมฮะ แบงค์มันไม่ใช่ มันไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ทีนี้เราก็มีคำถามใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ งั้นถ้าเกิดเรา เขาเคยส่งเขาเคยแบบว่าส่ง โอนเงินให้เราแล้วเขาจะมาซ้ำโดยที่เป็นแบบสลิปเดิมเนี่ยมันก็มีโอกาสผ่านถูกไหมใช่ไหมครับว่าเงื่อนไขมันถูกต้องแต่ว่าเขาอาจจะโอนเงินค่าคอร์สเรียนก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดโอนมาแบบนี้แล้วก็ใส่สลิปแบบเดิมมามันต้องผ่านแน่ๆนะครับ ทีนี้วิธีการอีกอันนึงที่เราสามารถที่จะเช็คได้นะครับก็คือเราอาจจะเพิ่ม node นะฮะมาตัวหนึ่งเนาะหลังจากที่มันผ่านเช็คสลิปตรงนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะเพิ่ม node มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ node ตัวนี้ก็เป็นการเช็คอะไรฮะ เช็คราคานะครับผมอาจจะใส่ if นะ เป็น if นะครับแล้วก็เช็คราคานะฮะตัวของ Data ที่เราได้มาตัวนี้หายไปละ เพราะว่ามันลงมาข้างล่างนะครับผมอาจจะต้องรันใหม่ อีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือให้เขาเช็คราคาอย่างเช่นถ้าเกิดคอร์สเรียนของเราเนี่ยมันราคามัน fix ใช่ไหมอย่างตัวนี้มัน390นะฮะ390เนี่ยเราสามารถที่จะให้เขาเช็คได้ว่าถ้าราคามันเป็น390ด้วยนะครับถึงจะผ่านแต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยมันไม่ใช่390มันเป็นแบบสลิปอื่นนะครับก็ให้ลงมาอัปเดตที่ตัวของ fail ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียเดี๋ยวจะไม่ทำตรงนี้แล้วนะแต่ว่ามันสามารถที่จะเพิ่ม if เข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับผมทำระบบประมาณนี้เนี่ยมันก็จะช่วยกรองได้ ผมคิดว่ามันกรองได้เยอะแล้วนะฮะกรองได้เยอะแล้วความถูกต้องของมันนะครับก็จะเป็นระบบแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับตัวอย่างไปลองได้เลยนะครับ ก็สมัครนะฮะตัวของ EasySlip นะครับ EasySlip อะไรเอ่ย .com นะครับ easyslip.com นะครับแล้วก็ ลองสร้างนะครับลองสร้างตัวของ Google Sheet มานะฮะลองเทสดูได้นะครับแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ n8n ที่เรียกว่าเป็น workflow ที่แบบง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะก็อาจจะยาวหน่อยนะผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็เจ็บคอนะฮะแต่ว่าพอดีว่าต้องมาทำไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับทำระบบตัวนี้มาเช็คอยู่แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังติดตามนะครับยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ